สวัสดีครับหมีเล่าเรื่องวันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องคดีอาชญากรรมที่ถือว่าเป็นคดีที่น่าเศร้าแล้วก็โหดร้ายของ Beatrice Cenci ครับ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อศตวรรษที่สิบหกนะครับในวันที่สิบเอ็ดกันยายนปีหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ทางการนะครับประหารผู้หญิงสองคนหนึ่งในนั้นก็คือ Beatrice Cenci อายุยี่สิบสามปีและลูเคเซีย เพโทรนีแม่เลี้ยงของเธอฐานฆาตกรรมฟรานเชสโก เซนซีซึ่งเป็นพ่อของ Beatrice Cenci นั่นเองครับ ทั้งคู่นะครับประหารเขาด้วยการตอกตะปูใส่ที่ดวงตาทั้งสองข้างตรงกลางกระหม่อมและตรงคอหอยอีกทั้งยังทุบด้วยกระบองซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นเองครับ พวกเธอนะครับสมคบคิดกับพี่ชายอีกสองคนและเจ้านาย ที่ให้จัดฉากเหมือนฟรานซิสตกระเบียงลงไปตายนั่นเองครับ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องราวที่โหดร้ายนะครับที่ลูกแท้ๆฆ่าพ่อของตัวเองอย่างโหดเหี้ยม อย่างไรก็ตามนะครับหากตรวจสอบประวัติของผู้ตายฟรานซิสโก เซนซีแล้วจะพบเรื่องที่น่าตกใจอย่างมากนะครับ เพราะว่าฟรานซิสโก เซนซีเป็นลูกชายของโป๊ปปิรัส ผู้ร่ำรวยที่สุดในประเทศอิตาลีนะครับ หลังบิดาของเขาตายไปเขาก็ได้ตำแหน่งและอำนาจของบิดา อย่างไรก็ตามนะครับฟรานซิสโกเป็นชายที่สมควรที่ถูกประณามมากที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ เขาเป็นคนที่หลงใหลเงินและอำนาจและยังชอบเรื่องเพศแบบผิดศีลธรรมนั่นเองครับฟรานซิสโกนะครับมีลูกถึงสิบสองคนจากภรรยาคนแรกนะครับเขาเกลียดเด็กพวกนี้ทุกคนนะครับถึงแม้ว่าลูกชายคนโตสองคนแรกตายไปเซนซี่ก็ไม่มี ท่าทีที่จะร้องไห้หรือว่าตกใจ จากการตายของลูกของเขานั่นเองครับ เขายังข่มขืนลูกสาวแท้ๆของเขานั่นก็คือ Beatrice Cenci อย่างเป็นเวลานาน ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะครับที่ทำไมเธอถึงตัดสินใจฆ่าพ่อแท้ๆของตัวเองถึงแม้ความยุติธรรมและกฎหมายไม่สามารถที่จะเอาผิด ผู้กระทำผิดที่แท้จริงได้ แต่เบทริเซ่ก็ยังมีความกล้าหาญและความมั่นคง ที่ไม่แสดงความเสียใจในสิ่งที่เธอทำลงไป เบียทริเซ่นะครับถึงแม้จะเสียชีวิตไปนานแล้วแต่เรื่องราวของเธอก็ยังเป็นสาวแห่งความบริสุทธิ์และยังเป็นเทพีแห่งความงามนั่นเองครับ เรื่องราวของเธอนะครับยังถูกทำมาเป็นแรงบันดาลใจ ให้แก่นักจิตรกรและบทละคร จนกลายเป็นตำนานที่เล่าขานที่มีชื่อเสียงของประเทศอิตาลีอีกเรื่องหนึ่งเลยนั่นเองครับ เบทริเซ่ เซนซี่นะครับเกิดเมื่อปีหกกุมภาพันธ์ปีหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดและเสียชีวิตลงในปีหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เธอเป็นผู้หญิงชนชั้นสูงนะครับชาวอิตาลีเธอมีชื่อเสียงจากการฆ่าพ่อแท้ๆของเธอเองที่เป็นถึงขุนนางมีทั้งความชั่วร้ายและพฤติกรรมที่ผิดศีลธรรม ถึงแม้ประชาชนนะครับจะเห็นใจเธอในสิ่งที่เธอกระทำลงไปแต่สมเด็จพระสันตะปาปาแห่งกรุงโรม จำเป็นต้องทำตามกฎหมายด้วยการสั่งประหารเธอและแม่เลี้ยงของเธอครับ เธออยู่ในปราสาทแห่งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆนะครับในทิศตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงโรม เธอมีพ่อชื่อว่าฟรานเชสโก เซนซีเป็นขุนนางระดับสูงที่มีนิสัยชอบทำร้ายภรรยาและลูกอีกทั้งยังชอบร่วมประเวณีระหว่างพี่น้อง และลูกแท้ๆของเขาเอง ถึงแม้นะครับเขาจะถูกตัดสินจำคุก แต่ด้วยฐานะและตำแหน่งของเขาจึงไม่มีใครกล้าที่จะลงโทษเขา สุดท้ายแล้วเขาก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาทุกครั้งไปนะครับ เบริเซ่นะครับจึงมีความพยายามที่จะป่าวประกาศเรื่องเล่าร้ายๆของพ่อแท้ๆของเธอ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ถึงแม้ว่าคนในเมืองจะทราบพฤติกรรมชั่วๆของพ่อของเธอนะครับ แต่ก็ไม่มีใครสามารถที่จะทำอะไรได้ เธอจึงตัดสินใจวางแผนที่จะปลิดชีวิตพ่อแท้ๆของเธอเอง ตามตำนานนะครับเล่าว่าเบริเซ่เป็นสาวที่มีความสวยงดงาม เป็นเหตุให้ผู้ชายนะครับในเมืองทุกคนหลงใหลในตัวเธอ แล้วก็มาสู่ขอเธอแต่งงานนั่นเองครับ หากแต่ฟรานเซสโกนะครับไม่ชอบเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ เมื่อมีผู้ชายมาสู่ขอเธอนะครับ เขาก็จะประกาศบอกว่าบริเซ่ลูกแท้ๆของเธอเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเขามากกว่าพ่อลูกนั่นเองครับทำให้ผู้ชายหลายๆคนไม่มีความพอใจ กัวร่านะครับหนึ่งในคนที่มาสู่ขอเบริเซ่ตามตำนานนะครับบอกว่าเขานะครับเป็นความรักลับของเบริเซ่แล้วก็ไม่ได้ป่าวประกาศให้ประชาชนแล้วก็พ่อของเธอรู้นั่นเองครับ ในเย็นของวันที่ เก้า กันยายนปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เหตุการณ์ฆาตกรรมก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับ ผู้ผู้หญิงนะครับได้ผสมฝิ่นลงไปในไวน์ให้เซนซี่ดื่ม และเซนซี่ก็ดื่มนะครับ จนทำให้เขานะครับเมาและเผลอหลับไป หลังจากนั้นนะครับ ผู้ชายทั้งสองคนก็เข้ามาปลิดชีวิต โดยการตอกตะปูเข้าที่ดวงตาทั้งสองข้าง ตรงกลางกระหม่อม และตรงคอหอย เซนซี่เจ็บปวดมากนะครับ จากการที่ตะปูนะครับไปอยู่บนตาทั้งสองข้างของเขา เขาได้พลัดตกระเบียงลงไปนะครับทำให้เสมือนว่าเขาเมาและตกระเบียงตายไปเองนั่นเองครับ เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ ก็ได้มีผู้พบศพ และได้พบเบทิเซเซนซี่ เหตุการณ์นี้นะครับทำให้ตำรวจนะครับ แล้วก็ทางการนำผู้ที่เกี่ยวข้องในบ้านหลังนี้นะครับ ไปสอบถามแล้วก็สืบสวนคดีฆาตกรรมนี้นั่นเองครับ ผลสรุปออกมานะครับว่าพี่ของเธอเองไม่สามารถที่จะทนจากการทรมานของทางการได้นะครับ พวกเขานะครับได้เปิดเผยความจริงว่าคดีฆาตกรรมนี้ พวกเขาและเบทิเซ่และก็แม่เลี้ยงของเธอเป็นคนวางแผนและฆาตกรรมพ่อแท้ๆของเธอเอง